ค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการบ้านใหม่ใกล้ฉัน ดาวดวงนี้อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงดาวที่ชื่อว่าดาวอังคารหรือว่า Mars ซึ่งถัดจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 4 มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 227.9 ล้านกิโลเมตร มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 6,779 กิโลเมตร มีมวลอยู่ที่ 0.107 เท่าของโลก มีแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ประมาณ 3.17 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือประมาณ 38% ของโลก ซึ่งทำให้เราตัวเบามากมาก
ถ้าคุณต้องการจังหวะชีวิตที่เป็นธรรมชาติ ไม่เร่งรีบเหมือนดาวซีวิไลซ์ไม่เฉื่อยชาจนหมดไฟ ดาวดวงนี้หมุนรอบตัวเองทุก 24.6 ชั่วโมง จังหวะเดียวกับลมหายใจของการเปลี่ยนผ่าน เหมาะกับการตั้ง intention เปิดจักระและจุดเทียนร่ายมนต์อย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณต้องการฤดูกาลเพื่อขอพรกับธรรมชาติ แกนของดาวเอียง 25.2 องศา เปิดช่องให้พลังงานไหลเวียนครบทั้งสี่ธาตุ หนาวเพื่อสงบ ร้อนเพื่อเร่งผล ทุกช่วงเวลาเหมาะกับการปล่อย พัฒนา และดึงดูด การโคจรน่ะหรอ อย่าห่วงเลย ที่นี่เดินทางรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว 24.1 กิโลเมตรต่อวินาที ใช้เวลาเกือบ 687 วันเชียวละถ้าคุณเชื่อในจังหวะจักรวาล ถ้าคุณพร้อมเชื่อมต่อกับพลังงานที่ยังบริสุทธิ์ ดาวดวงนี้กำลังรอคุณมาเปิด portal อยู่นะคะ
ทุกท่านเคยประสบปัญหาตากผ้าไม่แห้ง หรือในวันที่อากาศชื้นเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่ค่อยจะมีความสุขนะครับ ทั้งกลิ่นอับจากผ้าหรือเนื้อตัวที่เหนอะหนะมอมแมม วันนี้เราจะมาเสนอดาวอังคาร ที่บรรยากาศของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบเพียงแค่ 0.03% เพียงเท่านั้น หมดปัญหาเรื่องกลิ่นอับและเนื้อตัวที่เหนอะหนะไปได้อย่างแน่นอน ทุกท่านเคยอยากมีผิวสีแทนน้ำผึ้งสวย เหมือนนางงามหลายๆคนที่ชนะทั้ง Miss World Miss Universe ที่เป็นรองหนึ่ง หลายๆท่านหรือไม่ เพราะว่าที่ดาวของเราเนี่ยไม่มีชั้นโอโซนเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้ทุกคนได้รับรังสี UV ไปเต็มๆทั้งวัน เรียกว่าอบผิวไปตลอดชีวิตเลย จะได้ผิวสีน้ำผึ้งสวยจากรังสี UV แบบไม่ต้องพึ่งคลินิกอีกต่อไป
ถ้าคุณเชื่อว่าความหนาวไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครู ที่นี่มีอุณหภูมิอยู่ที่-63 องศาเซลเซียส หนาวจัดจนใจนิ่ง แต่นี่ยังไม่ใช่อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะคะ เพราะอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดอยู่ที่-140 องศาเซลเซียส ที่ซึ่งทุกความกลัวถูกกลืนหายไป เหลือเพียงจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณเท่านั้น แต่เมื่อมีแสงส่องผ่าน ก็มีวันที่อุณหภูมิสูงขึ้น อุ่น จนถึง 30 องศาเซลเซียส เพราะทุกดาวมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง และถ้าคุณชอบเล่นกับธาตุลม ดาวดวงนี้มีพายุฝุ่นระดับมหึมา พร้อมที่จะเป่าบาป เป่าพลังงานเก่าให้หลุดพ้นไปทางระบบ เหมาะกับพิธีกรรมที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ไม่เหมาะกับคนที่กลัวลมแรงสักเท่าไหร่ แต่เหมาะกับคนที่พร้อมจะโบยบิน หรือเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตนั่นเองค่ะ และใต้ดาวดวงนี้นะคะ มีน้ำแข็งซ่อนอยู่ มันไม่ได้โชว์ตัว แต่มันรอที่จะถูกเปิดเผย เหมาะกับคนที่เห็นค่าความลับของจักรวาล คนที่รู้ว่าแหล่งพลังที่แท้จริง มักไม่ได้อยู่บนพื้นผิว แต่อยู่ในจิตใจของคุณนั่นเองค่ะ
ทุกท่านชอบกิจกรรมผาดโผน outdoor หรือไม่ ถ้าชอบท่านมาถูกที่แล้ว เพราะที่ดาวของเราเนี่ยมีทั้งภูเขาไฟและเหวลึกให้ทุกท่านได้มาพิชิตกัน โดยสถานที่แนะนำที่แรกของเราก็คือภูเขาไฟโอลิมปัส ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดในระบบสุริยะที่สูงถึง 21.9 กิโลเมตรเลยทีเดียว รับรองว่าถ้าท่านปีนวันนี้ ท่านจะถึงพรุ่งนี้ของปีหน้า กันเลยทีเดียว รับรองได้ว่าปีนไม่หวั่นไม่ไหว ท้าทายแบบบอกไม่ถูก อีกทั้งเรายังมีวาเลสมาริเนส ร่องเหวที่ลึกถึง 7 กิโลเมตร และยาวถึง 4,000 กิโลเมตร รอให้ท่านได้มาพิชิต เรียกว่าถ้าเกิดท่านตกลงไปในร่องนี้ เราจะไม่นำท่านขึ้นมาแน่นอน ท่านจะตกวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เสิร์ฟความสนุกความสุขภายในดาวของเราอยากให้ท่านได้มาร่วม หลั่งอะดรีนาลีนไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
หลังจากที่คุณซื้อดาวของเราแล้วนะคะ คุณจะได้ดาวบริวารเพิ่มขึ้นมาถึง 2 ดวงเลย ก็คือโฟบอสแล้วก็ดีมอสนะคะ โฟบอสเนี่ยเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่ค่ะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 22 กิโลเมตร ซึ่งเขานะคะจะโคจรรอบดาวอังคารเนี่ยประมาณ 7.6 ชั่วโมงค่ะ ก็คือคุณนะคะสามารถจะเห็นดวงจันทร์ดวงนี้ขึ้นตกได้วันละหลายครั้งเลยค่ะ ส่วนดวงต่อไปนะคะก็คือดีมอสค่ะ ดีมอสนะคะจะเป็นดวงจันทร์ที่ไม่กลมมากนะคะ ซึ่งจะเล็กกว่าโฟบอสค่ะ ซึ่งเป็นมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 12 กิโลเมตร แล้วก็มีระยะเวลาในการโคจรรอบดาวอังคารนานกว่านะคะ ประมาณ 30 ชั่วโมงค่ะ และในตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ดิฉันได้อยู่บนดาวอังคารนะคะ ก็จะมีมนุษย์เนี่ยส่งยานต่างๆขึ้นมาสำรวจดาวอังคารมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ปี 1976 นะคะ เขาได้ส่งยานที่ชื่อว่าไวกิ้งวันมาค่ะ เขานะคะได้ทำการถ่ายผิวดิน แล้วก็ ส่งข้อมูลบรรยากาศเนี่ยกลับไปยังโลกของเขาค่ะ ส่วนในปี 2004 นะคะ เขาได้ส่งยานที่ชื่อว่า Spirit and Opportunity มานะคะ ซึ่งการส่งมารอบเนี้ยพวกเขาก็ได้ทราบว่าบนดาวอังคารนะคะ เคยมีน้ำไหลผ่านผิวดาวในอดีตค่ะ ต่อไปนะคะในปี 2012 ค่ะ เขาได้ส่งยานขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ที่มีชื่อว่า Curiosity นะคะ ซึ่งยานลำนี้ก็ได้ตรวจพบดินนะคะ ที่มีส่วนประกอบที่เหมาะกับการดำรงชีวิตในระดับจุลชีพค่ะ ต่อมานะคะ 9 ปีให้หลังค่ะ เขาได้ส่งยานมาอีกแล้วนะคะ ยานนี้นะคะ ชื่อว่า Perseverance นะคะ ซึ่งยานลำนี้ก็ได้เก็บตัวอย่างดินและหินนะคะ เพื่อส่งกลับไปยังโลกของเขาค่ะ ส่วนในปีเดียวกันนะคะ เขาก็ได้ส่งยานขึ้นมาอีกลำหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเทเหวินนะคะวันค่ะ เป็นของจีนค่ะ ซึ่งยานลำนี้ก็ได้ยืนยันพิกัดน้ำแข็งในใต้ดินนะคะ ของดาวอังคารในบริเวณกว้างค่ะ
แล้วความเป็นไปได้ในการอยู่อาศัย เรามีอุปสรรคหรือเงื่อนไขอยู่ เราต้องบอกเพื่อที่จะให้ลูกค้าหรือว่าผู้ซื้อได้เอาไปช่วยในการตัดสินใจ อุปสรรคหลักของเราก็คือ ไม่มีอากาศหายใจ หนาวจัด มีพายุฝุ่นและรังสีคอสมิก มีจุดแข็ง แต่เรายังมีจุดแข็ง เราต้องมีจุดแข็งก่อนนะคะทุกคนเรามีจุดแข็งก็คือ เรามีน้ำแข็ง มีฤดูกาลคล้ายกับโลก มีวันและเวลาใกล้เคียงกับโลก เราจะให้แนวทางในการใช้ชีวิตไปด้วย เผื่อท่านจะได้เอาไปช่วยการตัดสินใจ แนวทางในการใช้ชีวิตที่เราแนะนำนะคะ คือเราจะให้คุณสร้างโดมที่พักเป็นแบบปิดสนิทเพื่อป้องกันพายุฝุ่น แล้วก็อุณหภูมิที่หนาวจัด และเราจะให้ผลิตออกซิเจนจากคาร์บอนไดออกไซด์โดยการปลูกพืชในระบบปิด เรามีเทคโนโลยีสำคัญก็คือ MOXIE เครื่องผลิตออกซิเจนจากบรรยากาศ และมีระบบรีไซเคิลน้ำ พร้อมทั้งให้ทำการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ด้วยความที่เราใกล้กับดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 4 เราจึงใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการใช้ชีวิตในบนดาวนี้ค่ะ